สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชันชัยนะครับวันนี้ Dream Motor ก็มีเรื่องราวของรถบรรทุกดีๆนะครับมาเล่าสู่หลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกรวมทั้ง FC ที่เป็น คอยติดตามในเรื่องราวของ Dream Motor ตลอดมานะครับสำหรับรถคันนี้ขอพูดเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นความแบบตื่นเต้นแล้วก็ความภาคภูมิใจนะครับที่ได้รถคันนี้มาเพราะรถคันนี้เป็น Isuzu FRR 210 แรงม้า ปีที่จดทะเบียนก็คือปี 2564 ความยาวของกระบะความยาวของตัวถังเนี่ยอยู่ที่6เมตร60 เซนสิ่งที่ผม อยากจะเรียนทุกท่านว่าทำไมผมถึงตื่นเต้นนะปกติรถก็ผ่านมือผมหลายคันนะครับรถคันนี้ ระยะทาง วิ่งไปเท่าไหร่นะเกิน
3,000 กว่าโลครับ
3,510 กว่ากิโล
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายไมค์ให้ดูนะครับเป็นเรื่องราวที่เราตื่นเต้นมากนะครับคือรถเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับซื้อมาเหมือนซื้อมาจอดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรถคันนี้นะครับ ไม่มีเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะ ภายนอกเนี่ยเดิมๆหมดนะครับเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บใดๆเลยนะครับยังอยู่ในสภาพที่โอ้โห ภาพรวมนะครับสมบูรณ์แบบมากนะครับในเรื่องของหัวเก๋งเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องหัวเก๋งภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับมาน้องเกิดมาดูภายในกัน เห็นไหมครับเห็นไหมครับสภาพภายในนี่คือรถผมยังไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยผมซื้อมาแบบนี้เลยนะฮะ สภาพโดยรวมๆนะครับไม่น่าจะขึ้นอยู่น้องเกินเนาะ
ไม่ขึ้นอยู่ครับไม่อยู่
ขึ้นอยู่เนาะ
ที่ 3,251 กิโลครับผม
ไม่ใช่อันนี้เป็น ODO
อ๋อ
อันนี้เป็น ODO เท่าไหร่
ไอโอริโอมัน3,000 กว่า3,000เอ้ย
3,251 กิโลเมตร
ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เนี่ยเลย แบตเตอรี่อ่อน สภาพโดยรวมๆนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายเลยครับว่าภายในเป็นยังไงบ้าง
สภาพภายในคันนี้ครับบอกเลยว่าแจ่มครับ
แจ่ม
ผ้าหลังคานี้ ยังสวยอยู่เลยครับ เก๊ะ ทั้งสองฝั่งเก๊ะเก็บเอกสารหน้าปัดคอนโซล ยังอยู่ในสภาพที่ ยังเงางามอยู่เลยครับ
เหมือนรถใหม่เลยนะ
เหมือนรถใหม่ครับยังเงางามอยู่ยังมีกลิ่นแว็กซี่อยู่เลยครับกลิ่นใหม่ของรถ
กิ นญี่ปุ่นยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับยังหอมๆอยู่เลยครับ
กินญี่ปุ่นยังอยู่นะครับรถคันนี้
เบาะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่มีรอยตำหนิ <laughs> ไม่มีที่ตำหนิครับข้างใน <laughs> ภายในยังสวย
ครับสภาพโดยรวมๆถือว่าสวยมากจัดว่าสวยมากเลยนะครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนาะน้องเกิดเราไม่รู้จะไปทำอะไรรถคันนี้ ภาพโดยรวมๆทุกอย่างเนี่ยโอ้โหตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเนาะ
เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วครับ
กระจกประตูเป็นไฟฟ้านะครับพวงมาลัยทุกอย่างนี่สากมือ ทั้งหมดนะครับไม่มีลื่นเลยยังสากๆอยู่เลยก็คือรถเพิ่งใช้งานไป 3,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นว่ารถคันนี้ ผมเดินไปนี่ผมจะไม่ก้มนะครับกล้องก็ไม่ต้องซูมคัสซีก็ได้เนาะ ไม่ต้องซูมคัสซีเลยนะครับลักษณะคันนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเป็นพิเศษนะครับ เป็นตู้ผ้าใบเปิดได้รอบคันนะครับ ตู้ผ้าใบเปิดได้รอบคันเนี่ยสำหรับรถที่ ลูกค้าใช้ในงานวิ่งพาเลทหรือว่าตักของแล้วก็ขนของขึ้นรอบตู้เนี่ยโอ้เป็นงานที่เหมาะกับรถคันนี้เหมาะกับงานของลูกค้าที่ใช้งานแบบนี้มากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตู้กันน้องเกินมานะครับ ผ้าใบเป็นยี่ห้ออย่างดีเลยนะครับเห็นไหมครับ ซูมยี่ห้อให้ดูนิดนึงเนี่ยนะครับ ยี่ห้อนี้หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นผ้าใบเกรดดีนะครับแล้วก็ต่อตัวถังมาเนี่ยถ้าเป็นรถผ้าใบเนี่ยจะต่อเป็นพิเศษนะน้องเกินพื้นเนี่ยจะต่อแข็งแรงแล้วก็เสาเนี่ยจะแข็งแล้วก็ด้านบนหลังคาเห็นไหมครับ
เป็นรอน
จะมีคานถักคานเสริมแล้วก็เหล็กหลังคาเนี่ยจะเป็นลูกฟูกด้วยนะครับแล้วก็คานรับเนี่ยราวที่วิ่งเนี่ยนะครับเนี่ยราวที่วิ่งเนี่ย
เสริมคานเหล็ก
จะอยู่ในเป็นโครงพิเศษนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับราคาตอนที่ต่อออกมาเนี่ย ผมถามหลายสำนักแล้วนะครับว่าแพงกว่าที่ต่อเป็นตู้10 บานด้วยนะน้องเกิน ลักษณะตู้แบบนี้เนี่ยใบหนึ่งเนี่ยหลายหลายตังค์เลยนะครับเนี่ยผมบอกว่าซื้อรถปิกอัพได้เป็นคันเลยเฉพาะตู้ใบนี้นะครับแล้วก็อู่นี้เป็นอู่ที่มีชื่อ นะฮะในการที่ต่อกระบะสเปคนี้แล้วก็ไฟท้าย LED นะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการรถสเปคแบบนี้นะฮะเปิดข้างได้รอบทิศปิดเฉพาะฝาท้ายนะครับด้านหน้าเป็นโปรลอนอย่างดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะต่อมาเนี่ยยังไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะเกินเนาะ มีไหม
ยังไม่มีครับรอยขีดข่วนเล็กน้อยครับ
นิดหน่อยแค่นั้นเองเนี่ยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับอู่นี้ต่อฝีมือมากนะครับเห็นไหมฮะเวลาเขาต่อเชื่อมเหล็กเนี่ยเขายังไม่มีการเจียเลยนะเขาปล่อยเลย แสดงว่าช่างเขาฝีมือดีไหมน้องเกินไม่ต้องเจีย
เสื่อมสวยอยู่ครับ
สวยมากแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเชื่อมไม่สวยเนี่ยเขาจะเจียแล้วค่อยพ่นสีแต่ที่นี่ไม่ต้องเจียนะครับเชื่อมเสร็จเลยนะฮะเนี่ยภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยสภาพยางอะไหล่เหมือนกันน้องเกินมาแอบไหนๆก็มาแล้วแอบดูยางอะไหล่นิดนึงเป็นไงลงดินยัง
ยังไม่ได้ลงดินครับผม
<laughs> เห็นไหมครับ
ยังอยู่สติกเกอร์
สภาพ ยังแจ่มๆนะครับ 3,000 กว่ากิโลนะฮะภาพรวมๆของรถคันนี้โอ้สุดยอดมากๆนะครับ รอบคันผ้าใบก็ยังสวยๆอยู่นะครับพับเก็บเวลารูดนี่รูดปื๊ดไปด้านหลังแล้วก็ขึ้นของขึ้นของขึ้นของง่ายมากนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเป็นไงน้องเกินดึงกลับ
หนึ่งกับ
คุมปิดฝนตกไม่เปียกนะครับทีนี้ในส่วนของตู้แล้วก็ลักษณะของตู้เราพูดคุยกันไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูหัวเก๋งนะ สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูหัวเก๋งกัน นะครับ โอ้โหนี่คือห้องโดยสารห้องเครื่องที่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับ เห็นไหมครับ สภาพเครื่องยนต์ทุกอย่างก็คือ ถ้าเรามองกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่า ไม่ต่ำกว่า 95% นะสภาพรถ นะครับ สภาพยังดีๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย mark ต่างๆที่มาจากโรงงานนะครับทุกอย่างยังเป็นของใหม่ ทุกอย่าง standard ทั้งหมดนะครับผมจะ คงไม่ได้พูดคุยในเรื่องราวของเครื่องยนต์อะไรมากมายนะครับเพราะมันเป็นสภาพที่โอ้โหมันถูกใจเรามากนะครับ ถ้าล้างออกมานี่ผมเชื่อได้เลยครับว่าเงาแวบเลยนะครับในขณะที่เรายังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเห็นไหมครับแผ่นกันร้อนสวยไหมนั่นเกิน
สวยครับ ไม่มีรอยฉีก
ไม่มีรอยฉีกขาดเลยแม้แต่หนูยังไม่มีโอกาสได้กัดนะครับเนี่ย นะฮะภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ยคือ 100% ของมาจากโรงงานอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับยังไม่มีการเก็บยังไม่มีการแต่งอย่างใดนะครับเห็นไหมครับ ตะเข็บมาจากโรงงานอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมสวยงามมากนะครับเนี่ย สวยงามมาก โอ้ย กี่ปีเนี่ยเราจะเจอสักคันหนึ่ง10 ปียังไม่เจอเลยรถ 3,000 กิโลเนี่ยนะครับ หายากมากๆนะครับสภาพโดยรวมๆเนี่ยคิดว่ารถคันนี้เราจะทำอะไรบ้างน้องเกิน
น่าจะเปลี่ยนแค่
ล้างอย่างเดียว
ของเหลวของเหลวก็
ของเหลว
ของเหลว <laughs>
<laughs> ของเหลว
ยังชั่งใจอยู่เลยครับ
เดี๋ยวเราชั่งใจเราดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราจะทำอะไรไปบ้างแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะทำก็คือล้างอย่างเดียวนั่นแหละเนาะ
ครับ ครับ
ล้างอย่างเดียวนะครับรถพร้อมๆแบบนี้ ไม่น้อยๆแบบนี้นะครับ Dream Motor ตั้งราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับกับสภาพแบบนี้นะครับรถตอนนี้แจ้งม.79 ไว้นะฮะท่านใด สนใจก็ทักเข้ามานะครับถ้าซื้อเงินสดนะครับก็รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ <coughs> สนใจทักเข้ามาที่เบอร์ของผมนะครับ 0816577048 เป็นเบอร์ มือถือของผมเองผมชาญชัยนะครับ ถ้าเป็นเงินสดก็รับกลับได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าจะจัดไฟแนนซ์ทาง Dream Motor ก็มี ไฟแนนซ์ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ต้องการในการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าพูดถึงการขายออกไปปกติผมจะรับประกันอยู่แล้ว1 เดือนยกเว้นน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งแต่รถใหม่ๆแบบนี้ผมเชื่อว่า ไม่รู้จะรับประกันอะไรนะครับเพราะมันไม่มีอะไรให้รับประกันเพราะทุกอย่างมัน perfect มากๆสมบูรณ์แบบมากๆนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับรถจอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทอง <coughs> สำหรับคลิปในการแนะนำรถ6ล้อ FRR 210 แรงไมล์ 3,200 กว่ากิโลเมตรคันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงตรงนี้พบกันที่คันถัดๆไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ